สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่าน ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดสิได้เด้งให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ยายม่อนพามาเบิ่ง งัวอยู่ตลาดงัวบ้านเทื่อมเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ส่วนมากก็สิมีแต่งัวผู้หลาย ตอนนี้มันเป็นเทศกาลงัวผู้พี่น้องทางเข้า เด้อจ้ะเด้อทางเข้าตลาดงัวบ้านเทื่อมอุดรธานี พามาชมงัวจ้ะ ตลาดงัวตลาดกระบือโคกระบือบ้านเทื่อมอุดรธานี มื้อนี้มาหาเบิ่งงัวน้อยนำเด้อจ้ะพี่น้อง อยากได้งัวน้อยไปเลี้ยง มาหางัวน้อยไปเลี้ยงเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ งัวน้อยหลาย งัวหลายงัวใหญ่งัวน้อยแต่ว่าคือเป็นมืดๆ หาตัวอปอเอแปะพี่น้อง ช่วงนี้กำลัง ราคางัวกำลังดีดขึ้น ก็เลยสิมาหางัวไปเลี้ยงแหน่ งัวก็สิฮ้องหลายๆ ราคางัวกำลังเริ่มดีดขึ้นแล้วพี่น้อง งัวหลายหม้องนี้สิเป็นงัวหลาย คนก็มาหาซื้องัวไป
ไม่อยากงานอะไรคนนั้น แล้วเจ้าไปเสร็จแล้ว ฮะ
โอ้
บ่คือหมู่นี่
คือเป็นตื่นๆจังซี่ เท่าใดล่ะตัวนี่
จักมันดื้อๆสิเหมาะซั่น
ฮะ
แต่ว่าเขามัน
แมว งามอยู่ งัวนี่มันเพิ่นจับมาแล้ว เพิ่นมาซื้องัวเพิ่นมาหาซื้องัว
หาไหนเนาะครับ
ไปเลี้ยง
หางัวไปเลี้ยงงัวหยังไง
หางัวน้อย
นี่ตัวละบ่ฮอดหมื่น 7,000 กว่า 6,000 กว่านั่นน่ะตัวแม่ตัวผู้เรียกเลย
ผูกข้อแว่นเตี้ย
ครับนี่ผู้ตัวเดียวต้องกันแม่เหมือนเห็นบ่
โอ้ซ้ำนั่นเนาะ
ครับแม่มันตัวใหญ่ขายหมดแล้ว ขายเนี่ย
แยกแม่ออก
ขายเนี่ยแล้วตัวนี้มันเศร้านุ่มเลยเหรอนะ
ซ้ำนี่ตัวเท่าใดเดี๋ยวนี้
ตัวนี้สิว่า18 18 19
18 19ส่งขยับขึ้นแน่บ่งัว
แพงขึ้น4-5 พัน แต่บ้านก็เจ้ามีเงินเจ้าบ่ขายเอาถือ
อันตัวมันหมดแล้วเนาะ
ก็เจ้าได้เงินนั่นก็เจ้ามีเงินใส่
เขาเจ้าได้เงินดิจิตอลเงินดิจิตอล
แพง
เงินดิจิตอลนี่ก็
มันก็เลยแพงที่บ้านไป
ก็กันได้ดีเด้เงินดิจิตอลนี่คนได้มีเงินมาซื้องัว เพิ่มเงิน 4-5 พันก็เจ้าก็ได้งัวแล้ว งัวตัวนั้นคืออุกปุกดีแท้นั่น ไปแล้วพี่น้อง ลูกชายข่อยไปแล้ว งัวงาม มื้อนี้คนหลายคึกคื้น คนได้เงินดิจิตอล วอลเล็ต ขึ้นไปทางพุ้น ทางนี้ก็หลายเด้นี่พี่น้อง สิพาพี่น้องขึ้นไปทางเทิงเด้อจ้ะเด้อ สิไปถาม สิไปหาเบิ่งงัว งัวผู้น้อย งัวผู้น้อย นายฮ้อยน้อย ว่าน่ะ นายฮ้อยน้อยก็มี ซ้ำนี่พี่น้อง ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งาม มาหางัวผู้น้อยไปเลี้ยง
เอาก็ที่เมียนอีหลีเลย มันลบมันมา
คนหาซื้องัวไปเลี้ยงหลาย ตัวนี้เท่าใดเนาะจ้ะนี่ บ่แม่นเจ้าของ โอ้ สองตัวนี้ ซ้ำนี่เท่าใดจ้ะเดี๋ยวนี้
คู่ละ 28
โอ้ คู่ละ 28 มันเป็นแม่ใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่
ถืกคักเนาะ มันมีลูกซ้ำตัวนี้
อันนี้
มาสิมาหางัวผู้น้อย คนมาหางัวไปเลี้ยงกันหลาย งัวผู้ ซ้ำตัวนี้เท่าไหร่จ้ะ 14 ลูกชายย่างไปทางไหนเนาะพี่น้อง เป็นราคาพ่อค้าคือว่า บาดเขาเหย้าทรงลวงพี่น้องเบิ่งคน
อยู่ไสวะ
นำหาแม่ งัวแม่เป็นตาฮักพี่น้อง อ้วน คืออ้วนอันลั่นดีแท้ งัวน้อย ตัวละ 8,000
ตัวเดียวก็ 18 ละตัวเดียว 18 ตัวเดียว
ตัวละ 8,000 พี่น้อง งัวผู้น้อยตัวนี้ อยู่มีเจ้าของถาม ผู้น้อยตัวนี้เท่าไหร่พ่อ ผู้น้อยตัวนี้เท่าไหร่จ้ะเนี่ย
อะไรครับ
งัวผู้น้อย เนี่ย
ตัวแดงๆ บ่
จ้ะ
แม่ก็ลูก
งัวผู้ ตัวละเท่าไหร่คะสด
ตัวนี้ห้องไปวุ้ย
เตี้ย
แม่นแต่โคม
โอ้ ขายเป็นโคมบ่
แม่น
อยากได้แต่ลูกมัน
แยกอยู่แต่
แยกเท่าไหร่จ้ะเนี่ย
ตัวนี้อยากได้ 9,000
9,000 ตัวนี้ซ้ำนี่ 9,000 เนาะ เดี๋ยวสิบอกลูกชายเพิ่นย่างไปพุ่น ตัวนี้อันกำลังเป็นเพศ งัวตัวนี้กำลังเป็นเพศพี่น้อง กำลังขึ้น งัวไปเลี้ยงพอดี งัวงามอยู่พี่น้อง งามอยู่ ตัวผู้ก็งาม ตัวแม่ก็เอาไปเลี้ยงดูกหมู งัวดูกหมู เป็นลูกได้ก็ซ่างมัน ว่าแต่มันออกลูกมาพี่น้อง ตัวนี้งามอยู่เด้นี่พี่น้อง มันผู้ใดสิเอาไปเลี้ยง งัวแม่ม่านพี่น้อง งามหลาย